ว่าขณะนี้เนี่ยฝนตกกันนะฮะแล้วหลวงตาบุญชื่นนี่นะฮะออกรับบิณฑบาตนะครับ ตั้งแต่เวลา 5:31 น.นะครับ บรรยากาศนี่ฝนตกพรำๆนะฮะแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยชาวจังหวัดขอนแก่นก็ ยังตากฝนนะฮะใส่บาตรบางช่วงเนี่ยนะฮะที่คนยืนอยู่เนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าไม่มีนะฮะ ไม่มีร่มนะครับแล้วก็ไม่มีเต็นท์นะครับ นะฮะก็มีพระเดชพระคุณนะฮะพระของวัดนนทันนะครับ บ้านห้วยทราย ตำบลบ้านดงอำเภออุบลรัตน์นะฮะจังหวัดขอนแก่นเนี่ย จำนวน3รูปนะครับท่านนำหน้าอยู่นะครับแล้วก็หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะเป็นองค์ที่4นะครับ นี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะฮะถือ ตะกร้าตะแกรงนะครับ เข็นรถเข็นกันนะครับ จิตอาสาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาช่วยกันแต่เช้าเลยนะฮะวันนี้ โอ้แล้วบรรยากาศนี่ใครที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนี่ก็เข้าไปนั่งในศาลาแล้วนะฮะ มาฝนตกด้วยแต่เช้าเลยแล้วตกกันทั้งคืนด้วยเมื่อคืนนี้ บรรยากาศนี่ชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยนะฮะโอ้โหสวัสดีครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ มาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้าเลยนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย เราพุทธศาสนิกชนนะฮะก็มีการตรวจคัดกรองกันอย่างดีนะฮะเรามีการตรวจคัดกรองกันจากเจ้าหน้าที่อสมนะครับคัดกรองโควิดรถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยนะฮะใช้ประตูเดียวเลย แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะฮะ เว้นระยะห่าง เนี่ยจะเห็นว่าจะยืนเว้นระยะห่างกันเลยนะฮะ แล้วก็เรา ใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ มาลูกศิษย์วัด VIP จริงๆนะตามเป็นลูกศิษย์วัด
ตามถึงนครนะ
ตามถึงนครพนมเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวระวังชนพระฮะมา นี่ฮะมาเป็นลูกศิษย์วัดแล้วอิ่มบุญใครก็อยากมานะฮะนี่ตาคมก็ตื่นแต่เช้าเลยตาคมตื่นตอนไหนฮะเนี่ยตาคม
วันนี้ตื่นตี 3
ตี 3นะฮะโอ้โห ฮะ โอ้อาจารย์กายนี่ตอนนี้ยังไม่ตื่นนะฮะเอ้ยตื่นแล้วแต่ยังไม่ออกมานะปกตินี่อาจารย์กายจะนำสปอตไลท์มาส่องนะฮะ แหมแล้วฝนตกนี่โทรศัพท์ที่ไลฟ์สดอยู่ที่เปียกหน่อยๆแล้ว วัดดวงกันไปพังค่อยซื้อใหม่ ไม่ทันแล้วหาร่มไม่ทันแล้วนะฮะ กลัวเปียกก็ไม่ได้ภาพ ไอ้ไม่กลัวเปียกก็จะพังซะอีก นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ ก็อย่าใส่ปัจจัยนะครับปัจจัยอย่าใส่นะ มาแล้วโอ้โห บนถึงไม่ถึง1 นาทีนะฮะโอ้เหลือเชื่อนะฮะอาจารย์กายมาแล้วฮะมาพร้อมกับสปอตไลท์ โอ้โหเหลือเชื่อจริง
แมสก็ลืมใส่มารีบเกินโทษเด้ออย่าที่ทำเลย
หน้ากากอนามัยหนู วิ่งแบวหน้ากากอนามัยที่อสมมาให้อาจารย์กายที่ส่องสปอตไลท์อยู่
ไม่ต้องแกนกล้อง
ใส่บาตรบุญวัดสารน้ำมอหน้าบุญครับแล้วก็ใส่ตะกร้าใส่แกง หลงท่านนะครับเนาะ
ต้องขอขอบคุณฮะญาติธรรมทั้งหลายนะฮะคณะศรัทธาทั้งหลายที่ ยังทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่ฝนตกกันเนี่ย ต้องบอกว่าเปียกนะดูเสื้อพี่สุริยาแล้วก่อน มันไม่รู้จะเปรียบเทียบตรงไหนฮะว่าฝนตกเนี่ยฮะจะเห็นเม็ดขาวๆเลยนะฮะเนื้อเนี่ยฮะแหมนี่ฝนตกจริงๆตกเม็ดขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องถามว่าเปียกหรือเปล่านะฮะเปียกแน่นอน แต่ว่าพระคุณเจ้านะฮะวัดนนทันและก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็ยังออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยม ในขณะที่ญาติโยมก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะแม่ก็ยังมา ยืนรอใส่บาตรกันนะฮะ โอ้โหโอ้โหนี่กระติบสวยจริงๆเลยเดี๋ยวผมขอชมกระติบบ้านนี้ก่อนโอ้นี่อันใหญ่มากเลยฮะ ถักเป็นลายด้วยแม่ใบแพงไหมฮะเนี่ย
150ค่ะ
ฮัลโหล150เองเหรอโอ้ถูกมากเลยฮะเดี๋ยวผมซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกตรงไหนได้ฮะเนี่ยมีร้านตรงไหนขายมั่ง
มีตลาดนัด
ตลาดก็มีใช่ไหมตามตลาดนี่มีตลอดเนาะ
ค่ะ
ลายสวยๆเงี้ยนะ
ค่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากครับนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมฮะ ภายในลานวัดนนทันนะฮะ และนี่คือทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ โอ้โหนี่ฮะ แหมใครที่อยู่โคนต้นโพนี่โชคดีหน่อยนะ แต่ยังมืดอยู่นะฮะจะสังเกตเห็นฟ้านะฮะท่านผู้ชมฮะมืดตึบเลย นะครับลองดู ฝนนี่ตกกัน <laughs> ดูจากเม็ดฝนที่วิ่งผ่านแสงไฟก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โหเป็นไงฮะ ไม่ธรรมดานะฮะตกขนาดนี้แต่เช้าเลยนะฮะรับประกันได้ว่าไม่รอด แล้วนี่ฮะหลวงตาบุญชื่นท่านก็เดินบินธุดงค์ บิณฑบาตนะฮะแหมพูดผิดพูดถูกเลยเช้านี้ลิ้นพันกันแล้ว เช้านี้เนี่ยพระพิรุณนะฮะ พรมน้ำมนต์แต่เช้าเลย เมื่อคืนนี้ไม่ได้นำเสนอนะฮะผ่านทาง Facebook Live ในช่วงตอนที่ทำวัดเย็น นะครับ ต้องขอทานอภัยด้วยเนื่องจากว่ามีภารกิจนะครับต้องมาพูดตรงๆก็คือไปซักเสื้อผ้าไม่มีใส่แล้วตอนนี้ ซักเสร็จฝนตกอีกต่างหาก <laughs> ไม่แห้งด้วย เรื่องใหญ่นะฮะวันนี้ เราก็ไม่รู้พื้นที่ด้วยไม่รู้ว่าร้านไหนมีเครื่องอบ โอ้โหนี่ฮะ ของนี่เต็มไปหลายเข่งแล้วนะฮะ <laughs> โทษครับ โอ้มาแถวสองแล้วแหมมองไม่เห็นเกือบชนกันแล้วเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะฮะจานเหลืองๆนี่อะไรฮะเนี่ยคุณพี่
ทุเรียนค่ะ
รอเป็นลูกศิษย์ดีกว่ามั้งเช้านี้โอ้โห เหลืองอลามขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าขนุน ที่ไหนได้เม็ดใหญ่กว่าขนุนหน่อยหนึ่งเป็นทุเรียนไปแล้ว <laughs> ขำชอบใจคุณแม่เอาอะไรมาใส่บาตรเนี่ย มีอะไรมามั่ง
มีข้าวมีน้ำมี
มีข้าวมีน้ำขนมอันนี้ใส่บาตร
ขนม จ้ะ
แล้วให้ลูกศิษย์อ่ะ
เอาไปเลย
<laughs> มาตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะเนี่ย
เพิ่งมาจ้ะ
เพิ่งมาทีหลังเขาถึงว่าต่อท้ายเขาเลยเนี่ย โชคดีจริงๆเลยแหมและร้ายนะมาอยู่โคนต้นไม้ด้วยไม่โดนฝน
พี่โดนก่อน
อ้าวสวัสดีฮะโอ้โหหน่วยกู้ภัยตำรวจอุบลรัตน์หน้าตาหล่อเหลานี่พี่สมควรนี่เองนึกว่าใคร
สวัสดีพี่
มาตั้งแต่ตอนไหนฮะเนี่ย
มานานแล้วพี่มานานแล้ว
มานานแล้วนะฮะ
ตรวจโควิดอยู่ครับ
โอ้ตรวจโควิดด้วยนี่กู้ภัยก็ช่วยอสมด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอ้เยี่ยมยอดจริงๆนะฮะเจ้าหน้าที่อสมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนี่ฮะดูชื่อชัดๆอาสากู้ภัยตำรวจอุบลรัตน์นะฮะ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งนี่หน่วยไหนหน่วยเดียวกันหรือเปล่าฮะเนี่ย
ไม่ครับ
อันนี้หน่วยไหนฮะ
ปัญญาทโลครับผม
หน่วยกู้ภัยปัญญาทะโลโอ้โหก็อยู่ที่อำเภออุบลรัตน์เหมือนกันนะ มาช่วยกัน โอ้โหนี่ <laughs> เริ่มจะหนาเม็ดแล้ว เรื่องใหญ่แล้วฮะ เรื่องเล็กนะพี่สุยาบอกเรื่องเล็กเปียกนะเรื่องเล็ก แต่ถ้าร้อนนะเรื่องใหญ่ <laughs> โอ้โห แม่ฮะนี่โอ้โหยืนตากฝนรอใส่บาตรกับคุณแม่นะฮะนี่เด็กน้อย มา ระวังเป็นหวัดนะลูกเดี๋ยวกลับไปกินยาเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะมาทำบุญไม่ต้องกลัว
นี่ทำบุญกับหลวงตาก่อน
เอาน้องแฮท
เดี๋ยวถ้ากลับไปแล้วปวดหัวนี่ไม่ต้องกินยาพารานะ เอายาพารามาละลายน้ำแล้วก็ทาหัว3 รอบพอเดี๋ยวหาย
ไล่จามแม่ก่อน
โอ้เก่งมากเลยนะฮะนี่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะฮะเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้แล้วนี่เริ่มหนาเม็ดลง โอ้โห เอา แม่เทวดาพรมน้ำมนต์กันแต่เช้ามืด
ที่ถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปยังไงละจ๊ะลืนไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวแคปหน้าจอจากทั่วไทยนิวเลย
อยู่ด้านหน้าระวังนะครับ
นี่ภาพสวยกว่าแน่นอนนะฮะ หันมาก่อนเลยเนี่ยเอาหนึ่งภาพก่อนเลยเนี่ย นะฮะภาพนี้เลยแชะไปเลยฮะภาพนี้โอ้โหสวยงามจริง ใส่บาตรเสร็จแล้วหลบฝนในศาลาก่อนนะครับระวังเป็นหวัดนะครับ โอ้เช้านี้ที่ขอนแก่นนะฮะ <laughs> หลังจากอยู่หนองบัวลำพูมาหลายวันวันนี้เข้าเขตขอนแก่นแล้ว ฮะถิ่นหมอแคนแดนดอกคูณนะฮะขอนแก่น มาแล้ว ส้มตำไก่ย่างนี่ที่นี่เลื่องลือมากนะฮะเดี๋ยวจะไปหาชิมซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะอร่อยสมชื่อหรือไม่
ระวังกระเป๋าสตางค์อยู่หลวงตาเลยครับเด้อ กระเป๋าสตางค์อยู่ด้านหน้าเลยครับเอาไว้ด้านหลังก็นะครับเด้อเวียนเวียนกัน
แหมแล้วนี่ตอนนี้ประชาชนยังเดินทางกันเข้ามานะฮะ ยังไม่จบนะนี่ยังเดินทางเข้ามาใส่บาตรโอ้โหคุณแม่ ใส่บาตรยังแม่แม่ใส่บาตรยัง
จ้า
ใส่
ยังจ้ายังจ้า
ยังเหรอยังค่อยๆเดินแม่เดิน ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวชนยายอ้าวโอ้โหนี่ฮะคุณยายเดินหลังค่อมไปนี่ แม่ค่อยๆเดินนะแม่เดินนำไปหน่อยแม่เดินนำไปหน่อย
เต็นท์ครับ
พี่พาไปหน่อย
ขาวๆหน่อย
ชนพระแล้วชนพระแล้วเดี๋ยวแม่
ยายเข้าไปทางนู้น
เอาเนี่ยเข้านี่แหละอันนี้มนต์เข้านี่เลยเอา พี่นิมนต์
ยายเขามองไม่เห็นเก้าอี้
แม่เข้าในหน่อยเหยียบให้ยายเขาหน่อยมา นี่ยายมั้งนี่
นี่ไหม
เหยียบให้หน่อยนั่น เบียดให้ยายเขาหน่อย เดินไม่ได้ตาก็ไม่ดีเดินไม่ค่อยดีแล้ว
ยกหมวกได้นะ
โอ้โห อันนี้แฟนคลับให้มาไว้ใส่ไลฟ์สดอย่างเดียวเลยหมวกใบนี้ปีกบานประมาณครึ่งเมตรกว่า ใหญ่คุมหมดเลย ขนาดตัวใหญ่ๆยังคุมมิดนะฮะ หมวกนี่ได้มาจากพญาเมงรายฮะจังหวัดเชียงรายนะฮะโดยคุณหนอนะครับ หรือว่าคุณพี่หนอ สาวสวยแม่เลี้ยงแห่งเมืองพญาเมงรายเนี่ยให้มานะฮะหมวกปีกเบิ่มเทิ่มเลย ยาวประมาณ80 เซน หลายคนก็จะเห็นผมใส่หมวกใบนี้ไลฟ์สดนะฮะอยู่บ่อยๆวันนี้ก็ปกติแล้วใส่ออกตากแดดวันนี้ใส่หลบฝน
กระเป๋าไว้ด้านหน้านะครับเอาเก็บไว้ด้านหลังก่อนนะครับนะ อาจจะโดนจีวรหลวงตาท่านได้นะครับ ถ้ามีกระเป๋าสตางค์มีปัจจัยอยู่ในตะกร้าอยู่ในถังนะครับ
บ้านหนองแต้บ้านบ่อกุดเชียงมีบ้านหนองอ้ออะไรอ่านไม่ทัน สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
นี่เต็มเลย ข้างหลังครับ ที่ฟัง
อาจารย์กายนะฮะ
กระเป๋า
ก็ยืนส่องสปอตไลท์กันเหมือนเดิมนะฮะ
สะพายมี ออกเลยครับนะครับเด้ออยู่บุญตาได้เลยครับเด้อ
และนี่จะเห็น สายฝนนะฮะที่ตกลงมาผ่านสปอตไลท์ที่อาจารย์กายเนี่ยท่านส่องนะครับ จะเห็นว่าเม็ดนี่หนาเม็ดมากๆนะฮะ แล้ววันนี้นี่อิ่มบุญแล้วก็เปียกชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าเลยนะฮะ ฟ้านี่มืดตึบเลยนะฮะตอนนี้ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะก็มาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้ามืดอสม.เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็จิตอาสาลูกศิษย์ลูกหานี่ตื่นกันแต่มืดแต่ดึกนะฮะ ก็เป็นความเคยชินไปแล้วนะฮะนอนไวตื่นเช้า ผมนี่ก็ตื่นตี 3ทุกวันนะ ตี 3กว่าเนี่ยผมตื่นแล้ว มันเคยไปแล้ว โอ้โหนี่มีผ้าไตรถวายด้วยแต่เช้าเลยหนึ่งผืนโอ้เดี๋ยวนำไปถวายพระในวัดกันเหมือนเดิม นะก็ <coughs> บางคนเนี่ยเข้ามาถามผมว่าอ้าวหลวงตาบุญชื่นมาจากไหนและธุดงค์ไปไหน ท่าน เดินธุดงค์มาจากจังหวัดนครพนมตั้งแต่วันที่25เมษายนแก้ไขนะฮะ25มกราคม 2564ที่ผ่านมานะฮะระยะเวลานี้3เดือนกว่าแล้วนะฮะตอนนี้3เดือนกับ4วัน แล้วสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายตอนนี้เมื่อก่อนไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยจัดตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะ รับประกันได้ว่าอิ่มบุญกันนะฮะทุกคนที่นำของมาถวายไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะฮะผลไม้รากไม้น้ำดื่มต่างๆเนี่ยเรามีการจัดระเบียบกัน นะครับ มีการกำหนดกันให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย นำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ ส่วนผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะครับน้ำผึ้งแล้วก็เครื่องดื่ม พวกสัก รังนกนะฮะหรือว่าซุปไก่สกัดเนี่ยนะฮะก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหานะฮะคอยดูแลบริหารจัดการนำไปถวายพระนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีการวางระบบกันอย่างดีมากนะฮะเพื่อป้องกันการ สูญหายนะฮะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้แต่วันนี้นี่ชัดเจนแน่นอนนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยทั่วไทยนิวเข้ามาดูนะฮะ ไม่มีการให้กระเด็นรั่วไหลไปไหนนะฮะนอกจากว่าหลุดลอดสายตาไปได้นี่ถือว่าโชคดี หลายคนก็ยังคลหากันว่าเอ๊ะสิ่งของต่างๆไปไหนไม่ต้องห่วงฮะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะช่วยกันดูตลอดนะฮะไม่มีการนำสิ่งของไปไหนทั้งนั้น ตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะแหมแล้วนี่หนาเม็ดลงทุกทีเลยโอ้โห แหม ต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยตากฝนใส่บาตร นะครับ
ใกล้แล้วไหมไปดูองค์แรกลงเต็มไหม
ตากฝนใส่บาตรกันฮะเปียกก็ต้องเปียกกันวันนี้นี่ฮะสังเกตจีวรนี่เปียกกันแล้วนะฮะ หลายคนบอกว่าอ้าวฝนตกอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นก็ยังไม่เดินธุดงค์แหมท่านเดินธุดงค์ตลอดนะฮะไม่ว่าจะฝนจะตกแดดจะออกเดี๋ยวนะฮะภายหลังจากฉันเช้าเสร็จนะฮะท่านก็จะ เก็บเครื่องอัฐบริขารนะครับเสร็จแล้วก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะ มานี่ฮะจอดคันเดียวโดดเดี่ยวเลยนะฮะอยู่หน้าป่าช้านะฮะรถยนต์กระบะสีเหลืองก็เป็นรถที่ใช้บรรทุกเครื่องดื่มน้ำดื่มแล้วก็เก็บของต่างๆนะฮะตามหลังหลวงตาบุญชื่น <laughs> จอดกันอยู่บริเวณป่าช้าเลย นี่ฮะตกหนาเม็ดโอ้โหตอนแรกตกปล่อยๆตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> อ่ะถ้าเปรียบเทียบนะฮะตอนแรกเนี่ยระดับ1ตอนนี้เนี่ยฝนตกระดับ3กันแล้วนะฮะ แหมผมนี่ถุงเท้านี่เปียกหมดแล้ว ถอดหมวกครับแม่ถอดหมวกด้วยจ้าถอดหมวกด้วยสาธุอ้าวนั่นแหละครับ สาธุครับ
เป็นไงพี่ นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ดีจัง ฝนตกทั้งคืนเลย ไปตักไปซักเสื้อผ้าไว้ตากไว้ฝนตกอีกโอ้ ไม่รู้ที่นี่มี เครื่องอบไหม
จะที่ตลาดเนี่ยแหละ
ตลาดอ่ะ มาตกนี่ ขณะนี้ตกระดับ3แล้วนะฮะ ตอนแรกตกระดับ 1
พนมมือนะครับหลวงตามาแล้วครับปิดโทรศัพท์มือถือห้ามถ่ายภาพนะครับ ห้ามถ่ายภาพทุกชนิด ตั้งสมาธิไว้ครับ ท่านเข้าศาลาแล้วครับ ใครกราบได้ก็กราบนะครับถ้ากราบไม่ได้ก็ไหว้เฉยๆ
นี่การมีการนั่งเว้นระยะห่างกันอย่างดีนะฮะ
ใครกราบพื้นได้ก็กราบนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราจะกล่าวคำถวายสังฆทานอุทิศ พร้อมกันนะครับทุกคนนั่งคุกเข่าที่พระบุตรพระธิดานะครับพนมมือ พร้อมใจกันตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต มาตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตะกนัง ยาสะกตานัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับมัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ครับขอเชิญญาติโยมที่ใกล้เคียงนะครับใกล้ๆพระภิกษุ ช่วยเป็นตัวแทนประเคนนะครับประเคนพระภิกษุครับเชิญเลยครับ ประเคนพระภิกษุทั้งสามรูปนะครับ ตรงในประเคนหรือยังครับ เรียบร้อยนะครับ
อาตมานิมนต์หลวงตาบุญชื่นให้พรญาติโยมเราเด้อ ญาติโยมมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นข้างในนี่ก็ได้
เจ้าว่าที่มนต์หลวงตาให้พรแทนครับ อย่านั่งต่อเด้อ
พระเจ้าพระเจ้าเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เรื่องราวที่เป็นเรื่องอย่างสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ตามที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ทุกชาติโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขอให้พระโปรดที่ดังปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมสมิจจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วเรือนสว่างไสววันเพ็ญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงระลาภไป สัพพะโรโควินัสสตุ โลกทั้งปวงของท่านทั้งหลายโหตุภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตามสี่ประการมีอายุวนะสุขาภละ ความเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติร่างกาย มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะติสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน อาคาติสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพะโสธีภวันตุเต ขอความโสธีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบข้าวน้ำโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาผสมกันแล้วส่วนที่เหลือขออุทิศให้แก่ญาติแก่โยมที่ได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระพุทธเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิด
สาธุ เชิญทุกท่านคุกเข่ากราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับในบทอรหังนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะขณะนี้เนี่ยด้านนอกเนี่ยฝนตกระดับ 5 เลยนะฮะ
ขอทุกท่านนั่งอยู่ที่เดิมนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ เดี๋ยวจะเตรียมศึกษาดูงานก็เราอาจจะ
ต้องบอกว่าฝนตกระดับ 5 เลยนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ
เนาะส่งทานอะไรให้สักเนาะ ก็พอไป ช่วงนี้